ซึ่งสาเหตุดังกล่าวนานนับหมื่นนับแสนปี ถึงจะส่งผลให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง แต่สาเหตุใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์เห็นพ้องกันคือ กิจกรรมของมนุษย์จะส่งผลให้ภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น คือการเพิ่มขึ้นของปริมาณก๊าซเรือนกระจก เช่น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง โรงงานอุตสาหกรรม และการตัดไม้ทำลายป่า ก๊าซมีเทน จากการย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตในพื้นที่ที่มีน้ำขัง ก๊าซไนตรัสออกไซด์จากการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนในการเกษตร
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาน
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เร ดาดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบกันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร
ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
สร้างศรัทธาเพื่อประชาชน
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนา
พัฒนาอุตุนิยมวิทยา
เพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง FM เครือข่าย 5 แห่งทั่วภูมิภาคของเราตลอดจนท่านผู้ชมที่รับชมทางถ่ายทอดสดเพจ Facebook WeatherRadio อยู่ในขณะนี้ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนประจำวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 แรม 4 ค่ำเดือน 12 7:30 น.ถึง 8 น.นะคะวันนี้ 30 นาทีค่ะอยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะส่วนทีมงานค่ะ Facebook Live น้องบีสุมนทองสวนนะคะควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมและวิทยากรของเราค่ะคุณสมปราชญ์ศรีถกลหรือน้องขนุนค่ะสวัสดีค่ะขนุนค่ะ
ครับสวัสดีคุณดีเจ พินนะครับผม
ไม่ผิดนะคะวันนี้ขนุนวันนี้คือสมปราชญ์นะคะวิทยากรของเราสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรค่ะท่านผู้ฟัง
<laughs>
24 ชั่วโมงจากนี้ 7 วันข้างหน้านี้หรือตัวการตัวแปรปัจจัยอะไรบ้างนะคะที่ทำให้ลักษณะอากาศทั่วไปของเราเป็นแบบนี้ค่ะขนุนค่ะ
ครับผมก็ มาเข้าสู่เนื้อหาของข่าวพยากรณ์อากาศนะครับผม
ค่ะ
ในระยะนี้ก็มวลอากาศเย็นก็ยังปกคลุมอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้มีเข้ามาเสริมเพิ่มนะครับผม ก็ทำให้ทางภาคเหนือกับทางภาคอีสานก็ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าๆนะครับผมแล้วก็ ถ้าภาพรวมวันต่อไปข้างหน้าอุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้นตามลำดับ
ค่อยๆสูงขึ้น
ใช่แต่ว่าไม่ได้สูงขึ้นแบบปี๊ดป๊าดขึ้นอย่างรวดเร็ว
อืม
แต่ถ้ามองในมุมของคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ช่วงเช้าก็จะอากาศเย็นกลางวันก็จะมีแดดนะครับผมแล้วก็จะร้อนจากแดดครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือไทยตอนบนเลย
ใช่ครับผม
ไทยตอนบนนี้ก็รวมถึงตั้งแต่
ภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางด้วยครับ
เหนืออีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ใช่ครับผม
ภาคตะวันออกด้วยไหมภาคตะวันออกด้วย
ภาคตะวันออกด้วยแต่ว่าภาคตะวันออกจะแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่าเขาจะมี
ค่ะ
ฝนบริเวณชายฝั่งครับผม
อ๋อต่างกันตรงนี้นะคะช่วงใน24ชั่วโมงจากนี้ไป
ใช่ครับผม
นะคะ ภาคตะวันออกจะมีฝนเนื่องจากอะไรเอ่ย
ครับผมภาคตะวันออกจะมีฝนเนื่องจากตอนนี้มีลักษณะของลมตะวันออกกับตะวันออกเฉียงใต้ที่เริ่มเข้ามามีอิทธิพลกับประเทศไทยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะส่งผลให้ประเทศไทยก็จะมีความชื้นเข้ามานะครับผมทำให้มีฝนได้ดีขึ้น โดยจะเริ่มจากทางภาคตะวันออก แล้วก็อยู่บริเวณชายฝั่งก่อนนะครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือภาคตะวันออกนะคะก็ไทยตอนบนจะเริ่มมีฝนเข้ามาแล้วก็เป็นปัจจัยที่ความชื้นเข้ามาเยอะๆนั่นเอง
ก็ ใช่ครับผม ใช่ ครับผม
ส่วนภาคใต้
ภาคใต้ฝนยังตก เยอะต่อเนื่องอยู่นะครับผมก็
ค่ะ
จริงๆภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปเนี่ยยังมีฝนอยู่ตลอดเลยนะครับผมจนถึงทั้งอาทิตย์เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ทั้งอาทิตย์เลยนะคะตลอด
ซึ่งก็ลักษณะฝนที่มีก็จะมีลักษณะ เป็นฝนหนักด้วยนะครับผมบางพื้นที่ก็จะเป็นฝนหนักมากนะครับผม
ค่ะ
ก็ให้พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ก็
ระวัง
ระวังจากฝนที่ตกหนักด้วยนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ต้องแจ้งเพิ่มเติมว่าในลักษณะของร่องมรสุมตอนนี้ก็เลื่อนลงไปต่ำอยู่บริเวณประเทศมาเลเซียนะครับผม
อื ม
แต่ ในช่วงระยะอาทิตย์นี้ครับผมก็มันก็จะแกว่งกลับขึ้นมาบริเวณภาคใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมทำให้
ค่ะ ค่ะ
ภาคใต้ฝนก็จะเพิ่มขึ้นอีก
เพิ่มขึ้นด้วยนะคะตั้งแต่วันที่
ครับ ใช่ 14
14 นะคะก็
ครับผมก็ฝนก็จะเพิ่มขึ้นครับ
ยาวๆไปถึง19เลยไหม
ถึงครับผม
ถึงเลยนะในส่วนของภาคใต้เดี๋ยวเขาตัดไว้ตรงนั้นก่อนนะคะขออนุญาตไปรับสายท่านผู้ฟังที่โทรเข้ามาสอบถามสภาพอากาศกับเราวันนี้คนแรกค่ะคุณดำรงจากชลบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณดำรงคะ
สวัสดีครับผมสองท่านครับผม
ค่ะ
อาทิตย์นี้ก็ห่างเว้นไปหน่อยครับผม
ครับผม
ไม่ได้ยินเสียงนานเนาะคุณดำรงเนาะ
อาทิตย์นี้ผมไม่ได้ค่อยโตเข้ามาพอดี
อืม
ค่ะ
มีงานตอนช่วงเช้านะ
ค่ะ ช่วงนี้
ก็ไม่ค่อยว่างก็
ทำก่อสร้างสบายเลย ไม่มีฝนเนาะ
สบายเลยครับผมแต่ตอนนี้งานไม่ค่อยจะมีนะครับผมเพราะงานโครงการเสร็จไปแล้วโครงการหนึ่งรอโครงการใหม่ขึ้นครับผม
งานไม่ค่อยจะไป อ่า ค่ะล่ำซ้ำเลยเนาะ
อืม อืม
เพราะตอนเนี้ยชลบุรีนะเมื่อ3-4
<chuckles>
วันเนี่ยร้อนชัดเจนครับผม
ค่ะ
ครับผม
แล้วผมกดเข้าไปดูใน Google นะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเลยอ่ะเป็นอาทิตย์เลยอ่ะ
ค่ะ
เห็น Google ขึ้นว่าจะมีฝน70 60 50 40มันเป็นยังไงครับผมเท็จจริงเป็น
อืมตกใจเลย
อ่าครับ
ครับผม
ใช่ไหม
ผมครับจากของ Google นั้นจะเป็นจากแบบจำลองพยากรณ์อากาศของจากต่างประเทศนะครับผมมันจะเป็นลักษณะของ ทำนายเป็นทั่วทั้งโลกก็ความแม่นยำก็มันแล้วแต่ช่วงนะครับผมแต่ภาพรวมชลบุรีเนี่ยฝนก็ ถ้าชายฝั่งเนี่ยมันใกล้ชายฝั่งมันมีฝนอยู่บางอยู่บ้างอยู่แล้วแต่ว่าจะเริ่มเพิ่มขึ้นชัดเจนในช่วงวันที่14ครับผม
อือฮึตัวการครับผมอันนี้ตัวการ
14 ตัวการนะครับผมเนื่องจากลมตะวันออกเฉียงใต้เข้ามามีอิทธิพลครับผมมันจะพัดพาความชื้นจากทะเลเข้ามาครับผม
ครับผม แล้วความกดอากาศสูงตอนนี้เป็นไง
ความกดอากาศสูงตัวนี้มันเคลื่อนออกจากประเทศไทยอะครับผมคือมันมีปกคลุมอยู่แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนออกทำให้อุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นนะครับผม แล้วก็ประกอบกับมีความชื้นเข้ามาอีกทีหนึ่งเข้ามาเสริมเนี่ยมันทำให้เกิดเป็นฝนฟ้าคะนองได้
ครับผม
ครับผมตั้งแต่วันที่14ครับ
ครับผม ครับผมแล้วตัวใหม่ยังมองไม่เห็นเลยครับผม
ตัวใหม่ยังไม่มีครับผม
โอ้โห จะเว้นระยะยาวขนาดนี้เลยเหรอ
อืม เว้นรอบนี้
<chuckles>
และจะ
เว้นระยะเลยครับ
เมื่อไหร่มันจะได้หนาวเย็นครับผม
เกินเกินอาทิตย์อะครับผม
โอ้ย
<chuckles> สิ้นเดือนสิ้นเดือนมาลุ้นใหม่
โอ้เกินไปนะ เออ
เนาะ
ครับผม
แล้ว แล้วฝนตั้งแต่วันที่14ไปจะมีฝนสักกี่วันครับผมทางภาคตะวันออก
14 ถึง 18เลยครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวการเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อเนื่องครับ
ครับผมครับผมแล้วมีฝนหนักไหม
ฝนหนักไม่มีครับ
ไม่มีนะครับผม
ครับ
ครับผมก็แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณดำรงจากชลบุรีแนะนำให้ช่วงนี้สามารถไปเที่ยวทางภาคเหนือก่อนนะภาคเหนือภาคอีสานนะคะก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นๆนะคะช่วงนี้ค่ะค่ะขออนุญาตรับสายกันต่อนะคะจากคุณฟ้าใสฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะคุณฟ้าใสค่ะ
ใช่ครับผม ครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมไม่ได้ยินเสียงนานแล้ว
สวัสดีครับ
เนาะ
วันนี้วันอะไรครับผมฟ้าใสอะไร
วันนี้วันเสาร์ค่ะ
ครับ อ๋อโอเคครับผม
ค่ะ
ครับผมวันเสาร์เราก็อยู่กันจนถึง8 โมงนะครับผม
ค่ะครึ่งชั่วโมงนะคะ
ใช่ครับผม
เมื่อวานทางแปลงยาวแล้วก็บ้านโพก็ฝนลงมาสู้ใหญ่เลยครับผม
อื ม
อืมครับผม ทางนั้นก็เป็นฝนถ้าจำไม่ผิดตรงนั้นเป็นฝนที่เข้ามาจากทางชายฝั่งครับผมแต่ว่า มันก็ตกไม่ได้
ไม่ได้น้ำใช่ไหม
ปริไม่ได้น้ำมากนักครับผมแต่ว่าก็สำหรับคนที่แบบร้อนๆอะเนาะได้มีฝนลงมามันก็
ค่ะ พอคลาย
ใช่ครับผม
เนาะ
เป็นยังไงบ้างครับอากาศรู้สึกน่าจะร้อนนะครับผมช่วงนี้ดูจากอุณหภูมิแล้ว
คุณฟ้าใส
อ๋ออากาศร้อนอบอ้าวนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมช่วงวันนะ
ครับผม
แล้วก็บอกจะมีฝนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมตั้งแต่วันที่14ครับผมฝนจะเริ่มเข้ามาเห็นชัดเจนขึ้นพื้นที่ค่อนข้างจะปกคลุมประมาณ30-40%ของพื้นที่ครับผม
ใช่
แต่ว่าปริมาณน้ำฝนที่ได้ก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ให้คลายความร้อนลงได้นะครับผมเนื่องจากว่าอากาศเย็นยังไม่ลงเข้ามาแต่ว่าอิทธิพลของฝนก็มีเข้ามาครับผม
ยังไงก็อย่าลืมรายงานสภาพแม่น้ำบางปะกงด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะคุณฟ้าใสนะคะขอบคุณค่ะรับสายกันต่อนะคะ
ครับผม ครับ
คุณนพดลจากบ้านแพ้วค่ะสวัสดีค่ะคุณนพดลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้โชคดีมากเลยเช้าสายปุ๊บติดเลย
<chuckles>
ได้เลยเนาะ
ครับโอ้วันนี้บ้านเขาที่ เขตเนี้ยนะโอ้วันนี้เช้าเช้าเนี่ยอากาศดีมากเลย
ครับผม
ค่ะ
ลมโชยๆโอ้โห แล้วใจหายเลยได้ยินว่าฝนจะมาเนี่ย
ฝนจะมา
<chuckles>
<chuckles> สัปดาห์หนึ่ง
แล้วบ้านแพ้วจะมีอันนี้ส่งไหมครับถึงไหมครับ
มีครับผมมันค่อนข้างจะพื้นที่30-40%ของพื้นที่ก็ค่อนข้างจะกินพื้นที่อยู่ครับผม แต่ว่ามันก็เป็นฝนที่แบบว่ามันไม่ได้ตกต่อเนื่องไม่ได้ปริมาณน้ำก็ไม่ได้เยอะครับผมก็
จะถึงนะ
เป็นเรียกว่าลักษณะเป็นฝนที่ช่วยคลายความร้อนดีกว่าครับผมเพราะช่วงเนี้ย อากาศมันท้องฟ้าค่อนข้างจะโล่งนะครับผมทำให้แดดเนี่ยมันลงมามีอิทธิพลกับเราอุณหภูมิก็สะสมขึ้น
ครับ ครับแล้ว มี มันจะมีติดต่อหลายวันไหมครับ
อ่า ติดต่อหลายวันไหมอิทธิพลมีจนถึงวันที่18 19ครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้ตกทุกวันครับผมมันก็เรียกว่าแบ่งๆกันไปแต่ละพื้นที่ครับผม
แต่ไม่ได้หนักมากเนาะ
ใช่ครับ
ครับแล้ว อากาศความกดอากาศสูงนี่ยังอีกนานเลยนะครับที่จะมาใหม่
อีกนานเลยครับผมดูไปจนถึงอาทิตย์หน้ามันยังไม่มีเข้ามาเสริมเลยครับผม
โอ้โหคิดแล้ว นะ ใจได้มากเลยนะ
<chuckles> เสียดาย
<chuckles>
ก็สัมผัสช่วงเช้าๆเอาเนาะ
ไม่ไม่ นะไม่
คุณนพดล
แบบว่าไม่แบ่งปันกันเลยเนาะ
ไม่แบ่งปันกันเลยโหไปอยู่ภาคเหนือภาคอีสานซะนั้นเนาะ
<chuckles>
ครับโอ้งั้นก็ฝากความคิดถึงไป ทางคุณพลอยด้วยนะไงก็
อ๋อป้าพลอยเนาะ
ครับจะฟังทุกวันตอนนี้
ค่ะ
จ้าขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณนพดลจากบ้านแพ้วนะคะแล้วป้าพลอยล่ะคะไม่มาเหรอคะคุณนพดลมาแล้วนะคะนี่ต้องถามหากันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคแล้วก็ไปดูการตรวจวัดเกณฑ์ของเราเมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะคะภาคเหนือเลยจ้ะ
ครับผม ครับผมสำหรับภาคเหนือนะครับผมก็ในช่วงเช้าจะมีลักษณะอากาศเย็นถึงหนาวนะครับผม
ค่ะ
โดย อุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้นแล้วก็บริเวณ ยอดดอยก็จะมีลักษณะ อากาศหนาวถึงหนาวจัดแล้วก็มีน้ำค้างแข็งเกิดได้เป็นบางแห่งนะครับผมอุณหภูมิยอดดอยอยู่ที่5-14องศาเซลเซียสครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
แต่ว่าวัดได้ต่ำสุดเมื่อเช้าได้ 4.6 องศานะครับผม
4.6 ที่ไหนคะ
อยู่ที่กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์ครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะไปสัมผัสกันนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
ใช่ครับผมส่วนใครที่ไปภาคเหนือแต่ว่าไม่ได้ขึ้นดอยใช่
พื้นราบเนาะพื้นราบ
ก็อุณหภูมิพื้นราบต่ำสุดอยู่ที่14องศาเซลเซียสครับผม
ค่ะ ภาคอีสานวันนี้เป็นยังไง
แล้ว ครับผมภาคอีสานลักษณะเดียวกันนะครับผมช่วงเช้าจะมีลักษณะอากาศเย็นแล้วก็หมอกตอนเช้าอุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าทางตอนล่างของภาคอีสานนะครับผมก็จะมีฝนบ้างนะครับผม
ค่ะ อืมมีฝนแล้วนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็สำหรับอุณหภูมิของทางอีสานก็ยังอยู่ในอากาศเย็นนะครับผมถ้าเป็นยอดภูนะครับผมที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยอยู่ที่10องศาเซลเซียสนะครับผม
เท่าไรเอ่ย 10 องศาเองค่ะท่านผู้ฟัง
ใช่ครับผม
ไปเที่ยวกันเดี๋ยวขอเบรกไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ
ครับ
ไปรับสายป้าพลอยค่ะพูดถึงเรียกหามาแล้วนะคะ
ป้าพลอยมาแล้ว
ป้าพลอยพระสมุทรเจดีย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเพม
จ้าเป็นไงเอ่ย
สวัสดีค่ะคุณถนน
ครับสวัสดีครับป้าพลอย
มาบ่อยๆนะ
ครับ
ชินกัน
<laughs>
<laughs> ค่ะป้าพลอยเป็นไงวันนี้ แถวพระสมุทรเจดีย์
อากาศ โอ้ดีมากเลยดีเหมือนบ้านแถวเลย
อืมอากาศดีเนาะ
อืม
ค่ะสวัสดีนะเศรษฐีสวนองุ่น
<chuckles>
แต่มันไม่ดีตอนเย็นนะคุณพิมพ์
<chuckles> ค่ะ
ตอนเย็นๆนี่ก็จะ
เพราะน้ำมันท่วม
อ๋อน้ำขึ้น
อืม
ตั้งแต่พระสมุทรเจดีย์มาเนี่ยก่อนพระสมุทรเจดีย์งานพระสมุทรเจดีย์มากระทั่ง
ค่ะ
ตอนเนี้ยน้ำจะท่วมตอนเย็นทำมาหากินกันไม่ได้
อืม
น้ำขึ้นตลอดเลย
มันท่วมตั้งแต่องค์พระสมุทรเจดีย์ยันไปถึงป้อมพระจุลน่ะ
ค่ะ แต่ระดับน้ำก็สูงไหม
ก็ สูงสิสูงรถวิ่งไม่ได้อะรถมันติดกันเป็นแพ
อ๋อ
อืมช่วง
มัน
สูงมากเนาะ
ไงอ่ะเด็กจะกลับบ้านโรงเรียนนี้มันก็ต้องติดอยู่ในรถเนี้ย
ค่ะ
ไปไม่ได้นะ
งั้นก็ต้องเตรียมเนาะเช็คตรวจสอบระดับน้ำขึ้นนะคะ
ตรงนั้นอันนี้สอบถามครับผมถือว่าแลกเปลี่ยนกันนะครับเออ
ค่ะ
น้ำสูงขึ้นนี่สูงถึงระดับไหนอะครับผม
โอ้เรียกไม่เป็นนะแต่รู้ว่ามัน
เข่าไหม
ถึงเข่าถึงครึ่ง
ท่วมตอน
ถึงเข่าป้าพลอยไหม
ล้อหรือยังไงครับ
มันเป็นอ่าวไงมันคล้ายว่าเราอยู่ปากอ่าวปากน้ำไงมัน
อื
อ๋อ
มอยู่ใกล้เลยอยู่ใกล้แม่น้ำเลย
อืม
ก็อยากให้คุณพิมพ์ บอกไว้แต่ต้นๆว่าถ้า
ค่ะ
ให้บอกเหมือนคุณฟ้าใสอ่ะว่าปากน้ำฉันเนี่ยปากอ่าวเนี่ยมันจะขึ้นตอนเย็นตอนเช้าเนี่ยมากน้อยกว่ากันเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ ได้ได้ได้เดี๋ยวบอกให้นะคะแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ค่ะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะป้าพลอย
คุณตาด้วยนะคุณตาเข้าสายด้วยนะ
ค่ะคุณต้านะคะ
พี่ท้อเท่าด้วย
<laughs> เรียกกันมาเลย
ขอบคุณมากนะคุณนพดลขอให้ได้องุ่นสักล้านสองล้านนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะป้าพลอยนะคะเดี๋ยวเราเมื่อกี้เราไปเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวรายงานเรื่องระดับน้ำให้นะคะเมื่อกี้เราไปอยู่ภาคกลางไหม
ครับผม ครับผม จาก เดี๋ยวขอของป้าพลอยก่อนครับผมจากข้อมูล
ไปไหนต่อ อ๋อ
สภาวะน้ำขึ้นน้ำลงของเจ้าพระยาในระยะนี้ครับผม
ค่ะ
ก็จะขึ้นเต็มที่อยู่ประมาณ ทุ่มหนึ่งครับผมประมาณ6 18:57 นขึ้นสูงถึง 1.52 เซนติเมตร
อื ม
แล้วก็ดูภาพรวมตอนนี้อะครับผม
วันนี้10 โมงด้วยนะคะคุณขนุน
10 โมงขึ้นรอบหนึ่งครับผม 1.8 ครับผม
เออ ค่ะ 1 เมตร 80 เซนติเมตรป้าพลอย
ใช่แล้วก็ดูภาพรวมขนาดตอนที่น้ำลงนะครับผมก็
ค่ะ
น้ำลงเต็มที่ตอนตี 3ลงไปที่12เซนแล้วก็อีกทีนึงลงก็1 เมตร12ภาพรวมก็คือว่าน้ำสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางเมตรกว่าๆเกือบ
ค่ะ ค่ะ เมตรกว่าๆนะคะอันนี้สำหรับปากเจ้าพระยานะคะแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนของทาง
ใช่ครับผม ใช่
ปากน้ำบางปะกงนะคะก็น้ำลงเต็มที่วันนี้นะคะ ลงมาแล้ว 1:49 นสูงกว่าระดับทะเลปานกลางอยู่ที่58เซนติเมตรนะคะแล้วก็น้ำจะขึ้นอีกช่วง 8:23 น3 เมตร 3 เมตร 19เซนติเมตรนะคะสำหรับปากน้ำบางปะกง
อืม 3 เมตรเลยเหรอครับ
และ สูงกว่าใช่ใช่
โอ้โฮ
3 เมตร 19เซนติเมตรและช่วงเวลา 13:14 นนะคะ สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง2 เมตร 17เซนติเมตรแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ 17:24 น สูงกว่าระดับทะเลปานกลาง2 เมตร 76เซนติเมตรนะคะอันนี้สำหรับปากน้ำบางประกงค่ะ ไปต่อกันที่เดี๋ยวตัดไปที่คุณสำอางวันนี้มา โอ้น่ารักมาก FC ของเราคุณสำอางคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดีเจชนานันท์สวัสดีครับคุณสมปราชครับ
ค่ะเชิญค่
ครับผม
อากาศตอนนี้ก็ลมอ่อนครับอากาศเย็นนะครับ
ะ
ว
ลัมอ่อน
นนี้เพชรบุรีเป็นอย่างไรครับ มีฝน
ครับผมเพชรบุรีนะครับผมช่วงนี้ฝนก็ยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าฝนก็จะเริ่มมามีอิทธิพลเยอะตั้งแต่วันที่14เป็นต้นไปครับผม
ครับ
ช่วงนั้นฝนก็
ลมแรงครับ
ลมไม่แรงครับผมมันจะเป็นลักษณะของความชื้นที่เข้ามาเอื่อยๆเข้ามาแล้วก็มีฝนเกิดขึ้นนะ
เป็นลมอะไรครับ
ช่วงถ้าในระยะนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือครับผมแต่ว่าช่วงตั้งแต่วันที่14เป็นต้นไปจะมีลักษณะของลมตะวันออกกับตะวันออกเฉียงใต้ที่จะเข้ามามีอิทธิพลครับผม
ความแรงของลมประมาณเท่าไหร่ครับ
ความแรงของลมนะครับผมอยู่ที่15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม
ครับ คลื่นสูงไหมครับ
คลื่นไม่สูงครับผมก็ถ้าบริเวณเพชรบุรีก็คลื่นสูงประมาณ1เมตรครับผม
ครับ ฝั่งอันดามันนี่ฝนเยอะไหมครับ
ฝั่งอันดามันฝนก็ไม่เยอะเช่นเดียวกันครับผมก็ฝนจะไปเยอะแถวตอนบริเวณตอนล่างครับผมกระบี่ตรังสตูลครับผมให้ฝนไป 60%
ประมาณเท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
60% ของพื้นที่ครับผม
กี่เปอร์เซ็นต์
ความแรงของลมประมาณเท่าไหร่ครับ
ความแรงของลมอยู่ในเกณฑ์เดียวกันครับผม15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
คลื่นนะครับ
คลื่น
คลื่น
สูงประมาณ1เมตรครับ
อุณหภูมิเพชรบุรีสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่
เพชรบุรีสูงสุด24ต่ำสุด34ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสำอางนะคะ 7:53 น.แล้วนะคะขออนุญาตทักทายทางเพจ Facebook กันก่อนนะคะคุณขนุนขาคุณธนวัฒน์ค่ะให้กำลังใจมาคุณธีระนะคะให้กำลังใจมาคุณสุขศรีคุณอนันต์ด้วยนะคะคุณสมพิษวงศ์สุวัฒน์ค่ะทักทายเข้ามาสวัสดีครับสวีชุมพรมีเมฆมากแล้วแล้วจะมีฝนไหมครับ
ครับผม สวีชุมพรนะครับผมระยะนี้ฝนก็เริ่มมีเข้ามายังมีเข้ามาต่อเนื่องครับผม
ค่ะ คุณสมพิษให้กำลังใจมาด้วยคุณธงชัยด้วยนะคะคุณธนวัฒน์บอกว่าสวัสดีครับวันนี้ต้องไปนครปฐมสภาวะอากาศที่นครปฐมเป็นอย่างไรครับ
นครปฐมกลางวันร้อนครับผมร้อนแดดครับ
ร้อน <laughs> ฟ้าใสเมฆน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ก็เอาร่มไปด้วยนะคะไปไหว้พระเหรอคะเผื่อด้วยนะ
ส่วนฝนยังไม่มีนะครับวันนี้ไป
ค่ะ 14ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เริ่มมี 14นะคะก็ฟ้าแจ่มใสร้อนนะคะอากาศช่วงกลางวันคุณสมพิษบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยขอบพระคุณค่ะคุณศักวันต้องได้ดีนะคะให้กำลังใจมาด้วยคุณสมภพบอกว่าสวัสดียามเช้าครับค่ะสวัสดีเช่นกันคุณสู้ทุกลมหายใจคุณปรมินทร์ด้วยนะคะทักทายเข้ามาขอบพระคุณมากๆค่ะคุณชลอสวัสดีทุกท่านครับหลังจากวันที่17สวีชุมพรยังจะมีลมแรงอีกไหมครับ
ลม แรงตรงสื่อชุมพรลักษณะ ลมตอนนี้ก็ถ้า อยู่ที่15-35กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็
ค่ะ
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่19เลยครับผม
อ๋อยังต่อเนื่องอยู่นะคะคุณชลอหลังจาก 17แล้วนะคะก็ยาวไปอีกถึง19เลยนะคะยังมีลมแรงอยู่นะคะต้องระมัดระวังด้วยนะคะโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะคลื่นลมแรงคุณวันธนีนะคะคุณจินเกียรติคุณชลอคุณมยุเรศค่ะคุณเสน่ห์นะคะทักทายเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาด้วยคุณใส่น้ำไม่ไหลกลับสวัสดีครับสุขสันต์วันเสาร์บอกว่าเฮงเฮงรวยรวยปลอดโรคปลอดภัยชมแชร์เรียบร้อยครับแล้วก็ให้กำลังใจมาเต็มพิกัดเลยนะคะสำหรับคุณสายน้ำคุณพี่ภักดีด้วยนะคะทักทายเข้ามาคุณสำเนียงสีคิ้วตกวันไหนครับจะตากข้าวโพดตากข้าวโพดนี่อ้าวเริ่มมีอุปสรรคแล้วนะ
ครับผม ครับ ใช่ครับผม อืมสีสีคิ้วนี้จังหวัดอะไรครับ
อยู่ที่โคราช
โคราชนะครับผม
นครราชสีมา
นครราชสีมาฝนจะเริ่มเข้ามามีอิทธิพลตั้งแต่วันที่14เช่นเดียวกันครับผม
ค่ะ 14
วันนี้พรุ่งนี้ก็ยังปลอดอยู่ครับผม
12 13งั้นอย่างนั้นก็12 13นี่ตากได้หลังจาก14ไปก็ต้องงดตากก่อนนะคะไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่าอย่างนี้ต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะทั้งสัปดาห์เลยคุณธนถานะคะให้กำลังใจมาทักทายเข้ามาสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะคุณสังคมสวัสดีครับผู้จัดรายการทั้งสองท่านอำเภอภูสิงห์ฝนจะตกกี่วันครับหนักไหมเริ่มตกวันไหนภูสิงห์นี่ที่ไหนเนาะ
ใช่ครับผม ครับผม สักครู่นะครับผม
เดี๋ยวนะคะไปที่คุณจรัญนะคะให้กำลังใจมานะคะคุณไพศาลด้วยนะคะคุณน้องมุ้ยนครศรีธรรมราชอากาศดีมากๆครับขอบพระคุณค่ะ
ครับผม ภูสิงห์อยู่
ภูสิงห์
สัตหีบชลบุรีนะครับผมชายฝั่งฝนยังมีต่อเนื่องแต่ว่าลักษณะฝนไม่ได้หนักครับผม
ค่ะ ค่ะไม่ได้หนักนะคะ คุณไพศาลคุณพลอยคุณทอยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันคุณพิไลนะคะสวัสดีค่ะตำบลตะโกจังหวัดชุมพรจะมีฝนตกไหมคะ
ตะโกชุมพรนะครับผม วันสองวันนี้ยังไม่มีครับผมจะ กลับมาเยอะอีกทีวันที่14เหมือนกันครับผม
ค่ะทักทายคุณบอยร้านรองเท้าคุณ กัญจนาคุณสามารถคุณตัวตุ่นคุณศิวลีนะคะทักทายค่ะคุณการดาสวัสดีและขอบคุณนะคะจากนครนายกขอบพระคุณค่ะคุณทอยบอกว่าจังหวัดบุรีรัมย์โซนตะวันออกวันนี้จะมีฝนตกไหม
บุรีรัมย์โซนตะวันออกเป็นอีสานตอนล่างมีฝนบ้างเล็กน้อยครับผมแต่ว่าไม่เยอะครับ
ค่ะ ค่ะไม่มากนะคะแล้วก็คุณบุษลินค่ะทักทายเข้ามานะคะให้กำลังใจมาด้วยจากเพชรบุรีเพชรบุรีวันนี้เป็นยังไง
เพชรบุรีวันนี้ ท้องฟ้าโปร่งครับผมแดดลงมาดีครับ
แดดลงมาดีอีกแล้วนะคะฟ้าใสเหลือเกินค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมค่ะคุณกิติค่ะสวัสดีตอนเช้าครับอุทัยบ้านไร่จะมีฝนไหมครับ
อุทัยบ้านไร่ไม่มีครับวันนี้
วันนี้ไม่มีแต่แนวโน้มก็คือ14เป็นต้นไป
ใช่ครับ
นะคะคุณรุ้งครามค่ะโคราชจะมีฝนไหมคะเขาใหญ่ค่ะน่าจะไปเที่ยวแล้วนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้
ศุกร์เสาร์
เสาร์อาทิตย์นี้ค่ะเขาใหญ่เป็นยังไง
อาทิตย์นี้ ไปเที่ยวได้ครับผมฝนยังไม่มีครับ
ค่ะยังไม่มีเนาะก็เริ่มมา14เป็นต้นไปเอาเราพูดไปเลยนะ7วันข้างหน้า
ครับผม
จากนี้ไป
จากนี้ไป7วันข้างหน้านะครับผมใน
ค่ะ
ภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับผมลักษณะฝนยังไม่มีนะครับผมจะมีบ้างบางพื้นที่บริเวณใกล้ชายฝั่งนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตั้งแต่วันที่14เป็นต้นไปลมตะวันออกกับตะวันออกเฉียงใต้จะพัดนำความชื้นเข้ามานะครับผมทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นทั่วทั้งประเทศไทย
ทั่วทั้งประเทศ
ใช่แต่ว่าลักษณะฝนก็มัน ไม่ได้ตกหนักนะครับผมที่จะหนักจริงๆก็จะอยู่ทางภาคใต้นะครับผม
ทางภาคใต้
ถ้าภาคใต้เนี่ยฝนยังมีต่อเนื่องโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับผมซึ่งตอนนี้ตัวร่องมรสุมก็ลงเลื่อนลงอยู่ประเทศมาเลเซียแต่ก็จะเคลื่อนขึ้นกลับมานะครับผมในช่วง ประมาณกลางสัปดาห์นะครับผมส่งผลให้มีฝนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็พื้นที่ที่เป็นลักษณะของฝนตกหนักก็มีเพิ่มมากขึ้นครับผม
ค่ะ
ก็ฝากให้พี่น้องทางภาคใต้ครับผมก็ระมัดระวังในเรื่องของฝนตกหนักไว้ด้วยนะครับผม
ค่ะ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะออกเรือนะคะโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมรับฟังรายการของเราแล้วก็ติดตามข้อมูลได้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ
ครับผม
www.tmd.go.th แล้วก็สายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านทุกช่องทางในการติดตามขอบพระคุณน้องหนุนด้วยที่มาอัปเดตสภาพอากาศนะคะน้องบี
ครับผม
Facebook Live แล้วก็ดีเจอิทอำนาจจินดาพงศ์วันนี้เราทั้ง4คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ